สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอก เทคนิคการถอดสเตอร์หน้านะครับ อันนี้เป็นของ Ninja หกห้าศูนย์ครับสเตอร์หน้ารถเนี่ยมันจะถอดยากนะครับพวกรถบิ๊กไบค์เนี่ย เทคนิคการถอดง่ายๆนะครับ ที่ผมใช้นะครับ ผมใช้เหล็กขัดเอานะครับ ผมหาเหล็กมาต่อให้พอดีกับร่องฟันนะครับ มันจะอยู่แน่นเลย มันจะไม่ขยับ นะครับ ผมขัดแล้วก็เอาบล็อกสวม เอาบล็อกสวมนะครับ ใช้บล็อกแบบนี้ นะครับ แล้วก็ต่อด้ามเอา ต่อด้ามเอาเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วก็โหนออกดูจุดค้ำจุดค้ำนี่ห้ามค้ำกับแข้งห้ามค้ำค้ำกับตัวเครื่องนะครับ ค้ำกับตัวโครงรถได้นะครับ อย่างอันนี้ผมค้ำกับตัวโครงรถนะครับ มันจะมีความแข็งนะครับผมมันจะมีความแข็งนะ แค่นี้เองครับ เทคนิคการถอดสเตอร์หน้าง่ายๆครับ ลองเอาไปทำกันดูครับ